สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Battle Spirits Meta นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ DeckProflie อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ จะพยายามไล่ให้จบซีรีส์ของเขียวฟ้านะครับไอ้พวกร่างประกอบไอ้พวกลิปซีด้าอะไรแบบนี้เนาะ ก็ภาคล่าสุดเลยนะครับ ดี บี ดี ของเรานะครับกับ deck กรีด็อกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าการ์ดใน deck มีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่ใบแรกกันก่อนเลย นะครับเป็น คีย์สปิริตของเรานะครับกับเอ่อสิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีจอกรีด็อกนะครับก็ความสามารถที่เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับเมื่อโจมตีเนาะมี seal นะครับสามารถนำ soul core บนสปิริตนี้ไปวางที่ life เราได้นะครับแล้วก็ระหว่างที่เรา seal อยู่นะครับเลเวลหนึ่งถึงสามนะครับมี Plunder นะครับความสามารถเมื่อสปิริตนี้โจมตีหรือป้องกันนะครับก็คือดูการ์ดในมือคู่แข่งทั้งหมดนะครับแล้วก็เลือกทิ้งการ์ด magic จากที่ดูนั้นหนึ่งใบครับแล้วก็เราสามารถทำให้เอฟเฟกต์ในช่วงแฟตหรือช่วง main ของ magic นั้นนะครับทำงานทันทีโดยไม่ต้องจ่าย cost ได้นะครับ ความสามารถสุดท้ายที่เลเวลสามนะครับ turn ละไม่เกินสามครั้งนะครับเมื่อการ์ดในมือของคู่แข่งลดลงนะครับฟื้นสภาพสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎของเราหนึ่งใบ นะครับก็ใส่ไปเลยสามใบนะครับคนนี้ก็เป็นตัวหลักของเราวันนี้เนาะซึ่งอ่ากรีด็อกก็จะเป็นแนวการเล่นที่แบบตัดมือทิ้งมือของเขาอะไรแบบนี้นะครับอยู่แล้วเนาะอืม แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะจัดออกมาในแนวที่ผมแบบอาจจะไม่ได้ใช้ของใหม่ทั้งหมดนะเออก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ อ่ะต่อไปมาดูนี่เลยนะครับกับ อ่าตัวรองของเราที่เราเลือกใส่มานะครับกับ พฤกษาสรรพสิ่งลิปซีด้านะครับ ความสามารถที่เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับ คู่แข่งอ่ะไม่สามารถสั่งใช้งาน burst ได้นะครับนอกจากอ่าที่มีสีเดียวกับ gem เซมโบบนสนามของตนเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่เลเวลสองกับสามเมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับคู่แข่งไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ด magic ได้นะครับหลังจากนั้นก็ติด rush ด้วยนะครับสีเขียวหนึ่งนะครับก็เมื่ออ่าเมื่อชนะและทำลายสปิริตคู่แข่งจากการเทียบ บี พี เนี่ยนะครับส่ง life คู่แข่งสองเม็ดลง reserve คู่แข่งนะครับแล้วก็ตัวมันมีสองเซมโบด้วยนะเผื่อใครไม่รู้เนาะตัวลิปซิด้าร่างสปิริตอ่ะ เออมีมีสองเซมโบด้วยนะครับครั้งที่แล้วเราทำร่าง ultimate ไปแล้วเนาะเออเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าอันนั้นยังไม่ได้จัดรวมกับของใหม่นะ ก็เดี๋ยวจัดให้ดูเร็วๆนี้นะครับใส่ไปใบหนึ่งนะครับต่อไปนะครับอ่าเป็น Double Dog นะครับอ่าลืมบอกไปตัวนี้อ่ะใบนี้ใส่สักสองใบก็กำลังดีนะครับยังไงเราก็เล่นกีด็อกเป็นหลักแล้วก็ผมมองว่าใส่เยอะมาอ่าใส่เยอะไปมันก็ คือมันมันเหมือนจะเก่งนะแต่มันยังไม่สุดเท่าร่าง ultimate เนาะถึงมันจะมี สอง เจ มีอ่ายิง life ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ไม่ได้ห้าม burst แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามันเป็น burst สีเดียวกันเขาก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ อ่าไอใช้ magic ไม่ได้นี่ค่อนข้างชัวร์แต่แบบภาคนี้มันเป็นภาค Excel ไง magic อะไม่ค่อยเจอหรอกถ้าไม่ใช่แบบใบขอเธอหรืออะไรส่วนมากนะถ้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอ magic หรอกเออแล้วก็ที่มันบอกว่าถ้าติด rush อะถ้าทำลายสปิริตได้แล้วอ่ายิง life สองเม็ดอะผมมองว่าคือใส่เยอะมันก็ไม่ค่อยดีอะเพราะว่าแบบตัวมัน บี พี น้อยนะครับ หมื่นสามเองนะต่อให้แปะ Brave ด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ได้ บี พี อะสำหรับ deck นี้เนาะ อืมอาจจะต้องเล่นจังหวะไอ้นี่นิดนึงนะสำหรับตัวลีฟนะครับแต่ว่ามันก็เก่งอยู่นะครับมันก็ยังถือว่าใช้ได้แหละแต่แบบสักสองใบกำลังดีนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะ ต่อไปนะครับเป็น ขุนพลลำดับที่เจ็ดนะครับ Double Dog เนาะก็เป็น Soul Burst นะครับหลังจากเราเสีย life นะครับ Brave ที่รวมร่างอยู่ของคู่แข่งเนี่ยจะถืออาจะถือว่าเป็น cost ศูนย์ลิ้นพันแล้วนะครับแล้วก็ทำลาย Spirit ultimate cost ไม่เกินหกทั้งหมดของคู่แข่งนะครับหลังจากนั้นอัญเชิญไม่จ่ายค่า cost การ์ดสปิริตนี้แล้วก็ระหว่างที่เรา seal อยู่นะครับใน Attack Step ของเราที่เลเวลสองกับสามนะครับถ้าสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎของเราโจมตีอยู่คู่แข่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ด magic ที่อยู่ในมือได้นะครับใบนี้ใส่สองใบนะ สองใบนะครับใบนี้เอามาเล่นกับตัวกรีด็อกหรือแบบ ปิดผนึก magic แต่ว่าจริงๆแล้วแบบเอามาเปิด burst เฉยๆนั่นแหละเออ เก่งนะครับแค่เปิด burst เฉยๆก็เก่งแล้วเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นอ่าพวกสปิริตที่เราใช้เล่นเป็นตัวหลักของเราบ้างนะครับใบแรกกับ Twin Head Beagle นะครับความสามารถที่เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับเมื่อสปิริตนี้โจมตีแล้วก็ถูกอัญเชิญด้วยนะครับทำลาย spirit cost ไม่เกินห้าของคู่แข่งหนึ่งตัวรัดเขียวหนึ่งเม็ดนำ call จากวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้รัดเขียวสองเม็ดนำสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่งหนึ่งตัวกลับไปไว้ใต้สุด deck นะครับแล้วก็ความสามารถที่เลเวลสองกับสามสีและ gem ของตัวมันถือว่าเป็นสีเขียวด้วยโคตรโกงนะครับเก่งมากเป็นสปิริตที่แบบเก่งจริงๆอ่ะใบนี้เออไม่รู้จะเก่งไปไหนนะ อืมสำหรับไอตัว Twin Head Beagle นะครับก็ยัดเต็มสามใบเท่านั้นนะครับเก่งมาก อันนี้เป็นของใหม่นะเออของใหม่ภาค ดี บี ดี ต่อไปนะครับเป็น Pursuer บอซอยนะครับความสามารถที่เลเวลหนึ่งถึงสามเมื่อโจมตีนะครับเอ่อนำ call จากวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้ครับแล้วก็ความสามารถที่เลเวลสองกับสามเมื่อโจมตีอีกแล้วนะครับคู่แข่งไม่สามารถสั่งใช้งาน burst ได้นะครับแล้วก็รัดฟ้านะครับคู่แข่งจะใช้งานการ์ด magic ที่อยู่ในมือไม่ได้ด้วยนะครับมีปั๊มคอมีปิด burst มีปิด magic นะก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบเก่งมากๆแล้วก็เป็นอ่าสปิริตเผาร่างประกอบด้วยนะครับติดร่างประกอบด้วยนะใบนี้เออ อ่าสำหรับบอซอยก็ใส่เต็มไปเลยนะครับอ่าสามใบเนาะ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นพวกเอ่อสปิริตยังไม่หมดนะครับเยอะหน่อยนะ deck นี้เออ น่าจะเป็นอ่าสัตว์ประหลาดใต้ทะเลนะครับ Abyss Shark นะครับอันนี้เป็นของเก่าเนาะก็ความสามารถที่เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับแฟลชนะครับเสริมสภาพสปิริตนี้เพื่ออ่าเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับทำลาย spirit cost ไม่เกินสี่ของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับแล้วก็รัดเขียวนะครับหนึ่งนะติดรัดเขียวหนึ่งนะครับเมื่อสปิริตอ่ามันสะท้อนแสงใช่ไหมเออมันสะท้อนแสงอะเอ่อเมื่อสปิริตนะครับถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับ อ่าขออภัยครับผมเมื่อสปิริตนี้เสริมสภาพโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับก็คือเอฟเฟกต์ tap ตัวเอง tap tap ตัวเองของตัวมันนั่นแหละนะครับนำ call จากวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตอ่าวางที่ reserve เรานะครับขออภัยเออแล้วก็ความสามารถเมื่อรวมร่างนะครับโจมตีที่เลเวลสองกับสามนะครับเราจั่วการ์ดสามใบนะครับจากนั้นทิ้งการ์ดในมือเราสองใบ Abyss Shark ใส่สามใบนะครับ deck เนี้ย ที่ต้องใส่พวก Abyss Shark มาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า deck นี้ไม่มีอ่าการ์ดเปิดหาของอ่ะเปิดหา Accel อ่ะไอ้พวกเปิดหาของอ่ะผมไม่ได้ใส่นะแบบ แป๊บนึงนะผมหยิบให้ดูอยู่ตรงไหนวะผมวางไว้ไหนแล้วเนี่ยคือ deck นี้ไม่ได้ใส่ Calamity Uri นะครับแบบไอตัวเปิดหาของเพราะว่า เราจะใช้ของเก่าแบบอะไรเงี้ยผสมเข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มของเองจากไอพวก Abyss Shark แล้วก็พวกใบอื่นใน deck นี่แหละเดี๋ยวผมจะบอกให้มันยังมีอีกนะครับ แล้วก็ Abyss Shark มันปั๊ม call ได้ทำลายตัวต้นเกมแบบ cost สี่ได้ เออ ก็ คือเก่งนะใบนี้นะครับ อืม ก็ยังถือว่าแบบเก่งมากๆ มีทำลาย มีปั๊ม call มีจั่วเปลี่ยนมือให้เราด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ใส่ Calamity อุริมา เราจำเป็นต้องเปลี่ยนมือหาของเล่นของเราเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นอ่า Hornet ผู้ใช้หอกนะครับ ก็มี Flash Quick นะครับ แล้วก็ลัดฟ้านะครับ เมื่อถูกอัญเชิญใน Attack Step ของผู้เล่นใดก็ได้นะครับ เราจั่วการ์ดสองใบจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ อ่าใบนี้ใส่สามใบนะครับ ใบนี้ไม่ใช่ร่างประกอบเป็นมนุษย์แมลงนะ แต่ว่า มันยังมี combo ของมันอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ เออ มันจะมีไอตัวเล่นของมันได้อยู่ ใบนี้ก็เหมือนกันครับ ผมใส่มาเอาไว้แฟดป้องกันตีปิดเกมหรือแบบเปลี่ยนมือก็ได้นะครับ ค่อนข้างจะดีนะสำหรับใบนี้ แต่มันไม่ใช่ร่างประกอบนะ แต่ว่าเรายังเล่นกับใบนี้ได้นะครับเบียดีเนาะเบียดีบอกว่า เมื่อ Spirit Ultimate เผ่าร่างประกอบหรือมนุษย์แมลงของเราถูกอัญเชิญนะครับ ซึ่ง Hornet เป็นมนุษย์แมลงเนาะ ถูกอัญเชิญนะครับทำลายอันอ่า Spirit Ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวนะครับ ที่มี cost เท่ากับใบที่อัญเชิญนั้น อันนี้เก่งมากนะเบียดีเนาะแล้วก็รัดเขียวด้วยนะครับลำคอจากวอยหนึ่งเม็ดวางที่ reserve เราเอาง่ายๆว่า ถ้าสปิริต เผ่าร่างประกอบหรือมนุษย์แมลงของเราถูกอัญเชิญนะเราจะได้ยิงนะครับผมยิงอ่า Spirit Ultimate ด้วยนะ ที่มี cost เท่ากันนะครับ แล้วก็ยิงได้เนี่ย cost เจ็ด cost เจ็ด cost แปด cost ห้า cost สี่ cost สี่ cost สามอะไรเงี้ยเออเพราะมันติดเผ่าหมดเลยนะครับ ที่เราใส่มาตรงนี้ที่แบบเห็นเห็นกันอยู่นี่คือร่างประกอบมนุษย์แมลงหมดเลยนะครับ แล้วปั๊ม call ได้ด้วยนะสำหรับตัว บี ดี นะครับ อันนี้ก็จะแบบเน้นทำลายเน้นปั๊ม call นะ ซึ่งแบบยิ่งเรามีหลายๆ cost ใน deck อะเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำลายได้หลายแบบนะครับ สมมุติว่าเราไปเจอ deck อีกฝ่ายที่แบบมี cost สี่เยอะอะไรเงี้ยเออซึ่งแบบภาคนี้มันก็ cost สี่เยอะเหมือนกันเนาะเราจะมีตัวแบบ Abyss Shark ตัวบอซอที่เป็น cost สี่เออถ้าลงมาเบียมีเบียดีแล้วก็ระเบิดทิ้งไปแล้วปั๊ม call อะไรแบบนี้นะครับ หรือเขามี cost สามเรามี Hornet ผู้ใช้หอก ซึ่งมันไม่ใช่ร่างประกอบอย่างที่บอกครับ แต่ว่าเอฟเฟกของเบียดีมันบอกว่าขอเป็นมนุษย์แมลงก็ได้นะครับ ซึ่ง Hornet ผู้ใช้หอกมันเป็นมนุษย์แมลงไง เราก็ลังระเบิดได้อีกอะไรประมาณนั้นนะครับ เออ ค่อนข้างจะเก่งนะใบนี้ อ่าสำหรับเซตนี้เป็นเนี่ย Abyss Shark Hornet ผู้ใช้หอกเบียดีนี่จะเป็นของเก่าหมดเลยนะครับ อืม แล้วก็มาถึงการ์ดที่ถูก limit นะครับ อ่า กับแอดไลอาร์ไฮด้านะครับ อ่าเอฟเฟกเมื่อสปิริตที่ถูกอัญเชิญของผู้เล่นทุกคนจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ ความสามารถต่อไปนะครับสปิริตเผ่าร่างประกอบมนุษย์แมลงของเราทั้งหมดอะเมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกของคู่แข่งนะครับ สามารถทิ้งการ์ดในมือคู่แข่งแบบสุ่มหนึ่งใบนะครับ เพื่อให้ยังคงอยู่บน field ในรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับ แล้วก็มาโจมตีป้องกันบวก สองพัน นะ ใบนี้มันอาจจะโดนเราด้วยนะ ความสามารถเมื่ออัญเชิญไม่ทำงานอะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับ มันโดนเราน้อยเออ ถ้าเราคือมันใส่ได้ใบเดียวอะถ้าเราจั่วขึ้นเราก็เล่นครับ ถ้าเราจั่วไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเล่นอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ อืม อันนี้ก็เป็นของเก่าอีกแล้วนะครับสำหรับแอดไลอาร์ไฮด้าเนาะแต่ว่าถ้ามันอยู่บนบอร์ด เจอสีแดงอะไรเงี้ยจะสบายหน่อยเพราะว่า คือมันการถูกทำลายให้เราได้ไง อืม แล้วก็มันจะมีอีกใบหนึ่งนะที่แบบอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับไอคลิปของลิปซีด้านะครับที่เป็นในตัวกันถอดคอนะอืมใบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แป๊บนึงนะฮะ นี่ไอเอ่อคานิคองใบเนี้ยผมได้สามครบสามใบแล้วเออผมไปหามาครบสามใบแล้วนะครับก็ gem ของสปิริตนี่ถือว่าเป็นเขียวด้วยแล้วก็ถ้าตัวเองอ่ะถ้าตัวมันเองอ่ะมี soul core วางอยู่นะครับอ่าการ์ดในมือเราไม่จะไม่รับเอฟเฟกต์ของคู่แข่งครับแล้วก็สปิริตเผ่ามนุษย์แมลงแล้วก็ร่างประกอบของเราทั้งหมดจะไม่ถูกถอด call โดยคู่แข่งนะครับใบนี้ก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนใส่ใน deck ได้นะเผื่อแบบ อาจจะไปลงแข่งหรือตาม Discord หรืออะไรก็ว่าไปครับเออหรือแบบเอาไปเจอกับสีม่วงได้ดีนะใบเมื่อกี้ ก็ลองเปลี่ยนพื้นที่ดูได้ครับผมลองใส่เข้ามาเพิ่มเติมได้แต่ว่าไม่ได้ใส่นะสำหรับ list นี้สปิริตหมดแล้วนะครับอ๋อยังไม่หมดครับมีอีกสองใบเนาะมีเซฟฟดออีกสองใบ ก็ cost สี่ขึ้นไปไม่เข้า life นะครับทั้งสปิริต ultimate นะคือเอาเป็นตัวกัน life นั่นเอง นะครับผมโอเคสองใบ นี่สปิริตหมดแล้วนะครับต่อไปเป็น Nexus ใบแรกก่อนเลยที่โดน limit มานะครับกับ ซากเมืองโบราณใต้สมุทรนะครับความสามารถที่เลเวลหนึ่งกับสองนะครับในช่วง main step ของเรานะครับเมื่อสปิริตเผ่าร่างประกอบของเราถูกอัญเชิญนะครับนำ core จากวอยหนึ่งเม็ดวางที่ reserve เราแล้วก็ความสามารถที่เลเวลสองนะครับสีและ gem อ่าขออภัยครับผม gem ของสปิริตเผ่าร่างประกอบของเราทั้งหมดอ่ะจะเป็น gem สีเดียวกันกับที่มีอยู่เท่า เท่าเท่ากับจำนวนสองเม็ดเออ เอาไว้เพิ่ม gem ได้นะครับใบนี้ ใส่ได้แค่ใบเดียวโดย limit นะครับใส่ไปใบเดียว อืมปั๊ม core ได้แล้วก็เพิ่ม gem ได้เอาไว้ลงอะไรง่ายๆเลยนะใบนี้ แต่ใส่ได้โดย limit นะอ่ะมาถึง Nexus ใบหลักของเราที่เราเอาไว้ใช้เล่นกับ deck นี้จริงๆนะครับกับ Support Celebration นะครับ Number สี่สิบเอ็ด เนาะความสามารถที่เลเวลหนึ่งกับสองนะครับใน Attack Step ของคู่แข่งนะครับเมื่อสปิริตรวมร่างของคู่แข่งโจมตีนะครับเราสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบได้เมื่อเป็นเช่นนั้นเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรา seal อยู่ที่เลเวลสองนะครับ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนนะครับ Plunder ของเราอะ Plunder คือความสามารถของ Greedog เนาะ จะสามารถเลือกการ์ดสปิริตได้ด้วยนะครับตอนแรกมันทิ้งแค่ไอ้นี่ใช่ปะล่ะ magic ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นทิ้งสปิริตได้ด้วยนะครับอะไรแบบนี้เนาะ อ่าแล้วก็เราสามารถทำให้เอฟเฟกต์ Accel ของการ์ดสปิริตนั้นทำงานทันทีได้โดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับก็สมมุติว่าเราทิ้งไป แล้วมันเป็น Accel อะไรเงี้ยเราก็ลั่น Accel ใบนั้นได้เลยโคตรโกงอ่ะจริงนะคือปกติ Greedog มันก็ใช้ Effect Main Flash ของ Magic ที่เราทิ้งได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามี Support Celebration ด้วยถ้าเราไอตัวที่เราทิ้งมันเป็น Accel อ่ะเราก็สามารถ ยืม Accel เขามาใช้ได้อย่าเรียกว่ายืมเรียกว่าขโมยดีกว่านะเออเอามาใช้ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ปกติแล้วอ่ะการ์ดที่เป็น Accel อ่ะมันจะไม่ออกจาก trash นะครับผม Accel ทำงานเสร็จแล้วจะยังคงอยู่ใน trash ไม่ไปนอกมือเนาะก็เอาง่ายๆว่าไม่ไปนอกมือก็ไม่สามารถที่อัญเชิญหรืออะไรได้ด้วยนะครับเพราะมันลงหลุมไปเลยเนาะเออใบนี้ก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะเก่งเลยแล้วก็มีสอง gem ด้วยนะครับอืมเป็น Nexus ใบหลักจริงๆที่เราเอาไว้เล่นกับ deck นี้ใส่สามใบ นะครับใบนี้มีเปลี่ยนมือด้วยนะอย่าลืมนะครับแบบทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งถ้าเอ่อ เมื่อสปิริตรวมร่างของแข่งโจมตีนะครับเอาไว้เปลี่ยนมือได้ด้วยนะ อย่างที่บอก deck เราเน้นเปลี่ยนมือหาของครับแบบ deck นี้ลองไปเล่นมาแล้วเล่นง่ายจริงๆเออไม่ได้มีอะไรเลยนะ เหมือนจะเล่นยากเนาะแต่ว่าเพราะเราจัดรวมมาของเก่าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นผมลองมา test มาแล้วนะครับต่อไปเป็นป่าศิลาใบหน้าขนาดยักษ์มีปิดหลุมแล้วก็ความสามารถที่เลเวลสองนะครับเราสามารถจั่วการ์ดสองใบเมื่อเป็นเช่นนั้นเราทิ้งการ์ดในมือจนเหลือไม่เกินสามใบนะครับใน end step ของเราใบนี้ใส่ไปสองใบใบนี้เปลี่ยนได้นะเพราะว่าแบบจริงๆการ์ดเปลี่ยนมือเรามันก็เยอะมากพอแล้วแหละแต่ผมใส่มาเพื่อปิดหลุมเฉยๆเออเผื่อแบบเราไปเจอสีม่วงหรืออะไรเงี้ย อืมหรือแบบไอตัวที่มันเล่นกับหลุมอะเราก็มาปิดหลุมแล้วก็เอาไว้เปลี่ยนมือเราด้วยนะครับเอาไว้เพิ่มการ์ดเป็นมือแต่ว่าจริงๆแล้ว Nexus ใส่แค่สี่ใบนี้ก็พอแล้วมั้งเออใบนี้ก็เปลี่ยนได้นะใบนี้ผมใส่แค่สองใบเนาะ อ่ะ Nexus หมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นส่วนของ Magic บ้างอ่ะอย่างขออภัยครับผมเป็นส่วนของ Brave ก่อนสิอ่ะกับเทพมารคำรามนะครับก็ เป็น Imagine Brave นะครับแล้วก็รวมร่างซ้ายขวา cost ตั้งแต่สี่ขึ้นไปนะครับอ่าเมื่อรวมร่างซ้ายขวาแล้วโจมตีนะครับสปิริตนี้จะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดนะครับอ่าแล้วก็นอกจากนี้นะครับอ่าเมื่อทั้งซ้ายและขวาของ Brave นี้มีสปิริตเผ่าร่างประกอบสัตตาสมิงรวมร่างอยู่นะครับเราดูการ์ดในมือคู่แข่งทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็ทิ้งการ์ดสปิริตจากที่ดูนั้นหนึ่งใบนะครับผม อืม ก็เอาไปทิ้งมือได้แล้วก็เอาไว้ทำเป็นเลเวลตันนั่นเองนะครับใส่แค่สามใบซึ่ง Brave เราใน deck เรามีแค่สามใบเท่านั้นเลยนะครับ Brave เรามีผลต่อเกมเยอะนะ Brave อะใน deck นี้มีผลต่อเกมเยอะมากเราเอาไว้เล่นกับหลายๆตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเรา double drive ตั้งแต่ตัว Pursuer บอซอยหรือว่าตัวของ Twin Headbringer ใบเนี้ยมันก็เก่งมากแล้วแทบจะปิดเกมได้แล้วแบบเออถ้าต้นเกมมือเราดีๆหน่อยอะ ไอสองตัวนี้ double drive ตีใส่อีกฝ่ายก็แบบเละเทะแล้วนะครับไอตัวนี้ก็ห้าม burst ห้าม magic เออมีปั๊มคอเป็น level max อีกไอตัวนี้ระเบิดคอห้าเตะตัววางนอนกับใต้กองอีกปั๊มคออีกโคตรเถื่อนแค่นี้ก็เถื่อนแล้วหรือจะเอามาเล่นกับอบิสทาร์กใบนี้ก็ได้นะเอาไว้รวมร่างแล้วก็จั่วสามทิ้งสองอะไรแบบเนี้ยเออซึ่ง Brave มีแค่สามใบแต่ว่ามีผลกับ deck เยอะมากๆหรือบางจังหวะนะครับบางจังหวะที่เราลงกรีด็อกได้หรือว่าตัวของลิฟซีได้ได้อะแล้วเราไม่มีคอที่จะใส่ให้มันเยอะๆอะอะไรเงี้ยเออเราก็สามารถใช้ Brave ใบนี้แค่ใบเดียวแบบทำให้มันเป็นเลเวลตันได้เลยว่ามันตีเนาะเออประมาณนั้นนะครับ ใส่มาแค่สามใบนะ Brave แต่มีผลใน deck เยอะมากจริงๆนะครับผมเออภาวนาให้เราจั่วมันเจอนะครับอะไรประมาณนั้นนะแล้วมันจะแบบทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ ทำให้แบบเราสบายขึ้นเยอะเลยนะครับเอ่อ Brave เนาะ โอเคครับผมแล้วก็ต่อไปมาส่วนของ magic นะครับเออ magic ใบแรกก่อนเลยนะ Strong Draw นะครับจั่วสามทิ้งสองครับผมเอาไว้หาของของเรา แล้วก็มีแฟลชเพิ่มพลัง สามพัน อืม แล้วก็ Buster Spear นะครับอ่าเอาไว้ทำลาย Nexus แล้วจั่วใบหนึ่งนะครับถ้า Nexus ที่ทำลายเป็นของคู่แข่งนะจะได้จั่วหนึ่งใบแต่ถ้าเป็นแบบเรียเวลนะมันจะได้จั่วสองใบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็จะมี Great Thunder นะครับอ่าใบนี้เป็น burst ที่เอาไว้ตัดเกมนะครับก็คือถ้าอีกฝ่ายมือเพิ่มขึ้น นะครับแล้วมีการ์ดห้าใบบนมือขึ้นไปนะ ทิ้งทั้งหมดแล้วจั่วใหม่สองครับ แล้วก็มีแฟลชทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้รวมกัน cost ไม่เกิน ห้า ต่อไปก็จะเป็นอ่า magic สองใบสุดท้ายใน deck เรา Wind Wall นะครับเมื่อจบการต่อสู้ครั้งนี้จบ Attack Step ทันทีนะครับแล้วก็รัดเขียวนะครับเปลี่ยนสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบเป็นวางนอน คือใบนี้เปลี่ยนเป็น Reactive Barrier ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยอ่ะหมดแล้วนะครับการ์ดใน deck มาดูการเล่นของเรากันนะครับเดี๋ยวอธิบายแบบไวๆเนาะเพราะคลิปมันนานมากแล้ว สิบห้า นาทีแล้วซองดอนะครับเอาไว้จั่วเพิ่มมือนะครับอย่างที่บอกอ่าไม่ใช่จั่วเพิ่มมือจั่วหาของนะปั่นหาของเราอยากได้ใบไหนแล้วก็ใช้ใบนี้จั่วจั่วจั่วไปนะครับแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งไปเนาะ Buster Spear แน่นอนว่าเราคงไม่เอามาจิ้ม Nexus ตัวเองหรอกนะเราเอาไว้จิ้มอีกฝ่ายแหละคือ deck เนี้ยไม่มีการทำลาย Nexus ผมไม่รู้จะใส่ใบไหนผมก็เลยใส่ใบนี้แทนแล้วกันเออแล้วก็เพิ่มมือได้ด้วยนะเป็นจั่วได้ด้วยเนาะ deck เราปั๊ม core เยอะอยู่แล้วนะครับใส่การ์ดสีอื่นมาใน deck นี้ แล้วเป็น cost สามอะไม่ค่อยมีผลกับ deck เราเท่าไหร่นะจริงๆ deck เราปั๊ม core เยอะมากจริงๆเออนะเอาไว้จิ้ม Nexus นะครับหรือจะจิ้มของเราก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับเอออาจจะจิ้มไปไหนก็เนาะแล้วส่วน Greed Thunder ถ้าขึ้นมือก็หมอบไปเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปตัดเกมคือจริงๆนะ Greed Thunder เป็นใบที่แบบแรงมากใน Battle Spirit นะเพราะแบบถ้าโดนใบนี้ไปแบบแทบจะชนะทันทีได้เลยก็ว่าได้เพราะแบบสมมติอีกฝ่ายมีมือฟาร์มมา หกเจ็ดใบแล้วแบบทิ้งทั้งหมดเลยมันทิ้งให้ทิ้งให้หมดเลยนะแล้วจั่วใหม่สองอ่ะคือแบบโอ้โห combo หรือแผนการเล่นที่วางไว้คือมันเสียหมดเลยนะแล้วถ้าแบบเขาจั่วมาสองใบอะไรเงี้ยแล้วแบบ turn หน้าลง Greedog ไปแล้วเขามีมือแค่สองใบอ่ะเออเขาก็จบนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ลุกตีจน life เขาหมดได้ แต่เขามีมือแค่นั้นยังไงเขาก็แพ้ครับ จริง ๆ เออ อ่ะถ้าขึ้นมือก็หมอบไปส่วน Wind Wall ก็ใช้ตามสถานการณ์ไปเลยนะ ขอ turn ไปจับ trap ไปนะครับ อ่าใบนี้ก็เหมือนกันนะครับกัน life ไปนะครับ อืมโอเค ตามนั้นเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอ่า Nexus นะครับ Nexus แนะนำนะถ้าแบบเราขึ้นไปไหนเราวางได้หมดเลยนะ แต่แบบเราอยากให้ Support Celebration ขึ้นมากกว่า ต้นต้นเกมอะไรเงี้ยเพราะแบบเรามีสอง gem ไงฟ้ากับเขียวเลย มันก็จะช่วยลดแบบค่าร่ายได้ดีนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่า deck เราก็มี Brave แค่สามใบเพราะฉะนั้นพยายามเก็บ Brave ไว้พยายามหา Brave ไว้นะครับเออสมมุติว่าต้นเกมเราแบบมี Nexus อย่างเงี้ยวางไว้ใบหนึ่งเนี่ยเออมี Support Celebration วางไว้อย่างเงี้ยเราก็จะลงอะไรมันก็มันก็จะง่ายไปหมดใน deck เราเพราะแบบมันลดค่าร่ายได้ดีนะ เพราะมันมีสอง gem เอออ่ะสมมุติว่า เป็นอย่างนี้มาอ่ะเราเริ่มเกมมาเราก็วาง Nexus ไปอย่างเงี้ยแล้วสมมุติว่าไออ่าตัวของ Double Dog ขึ้นมืออะ Bird ของเราอะเราก็หมอบไปนะครับเออเราก็หมอบไป ทีเนี้ยพออีก turn นึงเข้า turn เราอะสมมุติว่าเราเริ่มก่อนใช่ไหมเรามี core สี่เม็ดตอนนี้เราจะมี core ห้าเม็ดเนาะเราลงใบต่อไปเนี่ยเราก็จะจ่ายแค่สองเห็นปะหรือเราจะลงใบไหนเราก็จะลดค่าร่ายได้ดีอะครับถ้าเรามีใบนี้วางอยู่ Support Celebration ใบเดียวเนาะอืมแล้วก็ถ้าเกิดเขาตีมาเราก็เปิดไปเลยระเบิดไปเลยนะครับอืมเราก็ลงมาได้อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ไอตัวพวกของเก่าอะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าต้นเกมเราอะ มี บี ไอ ดี อยู่อยู่ด้วยอ่ะทีเนี้ยเรามี บี ไอ ดี อยู่ด้วยอ่ะเราก็ดูได้เลยครับผมเราก็เลือกได้เลยว่าแบบเอ้ยอีกฝ่ายมี cost อะไรอ่ะเอออีกฝ่ายมี cost อะไรอ่ะสมมติบนบอร์ดฝ่ายมี cost สี่ใช่ไหมเราก็ลงตัว cost สี่ไปที่เป็นร่างประกอบเอฟเฟกต์ บี ไอ ดี ทำงานนะครับผมทำลายตัวอีกอ่าทำลาย Spirit Ultimate อีกฝ่ายที่มี cost เท่ากับ Spirit Ultimate เผ่าร่างประกอบของเราที่ถูกอัญเชิญมาหรือมนุษย์แมลงด้วยนะตัวนี้เป็นบอซอยเป็นร่างประกอบนะครับผมเออเป็นซาตานสมิงด้วย นะครับผมเออมันเป็นสองเผ่าเลยนี่วะ <laughs> นะครับเออเพิ่งรู้ <laughs> นะครับเออ อ่าลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็ลงคอสสี่เราก็ระเบิดคอสสี่เราลงคอสห้าเราก็ระเบิดคอสห้าเราลงคอสสามเราก็ระเบิดคอสสามจาก บี ไอ ดี ตัวเดียวแล้วก็มีรัดเขียวปั๊มคอให้เราด้วยอ่าประมาณนั้นนะครับไอ้พวกนี้เนาะแล้วก็ฮอเน็ตผู้ใช้หอกเอาไว้แฟดนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนมือแล้วแฟดลงมาบล็อกหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับอืมใบนี้ ก็เป็นตัวเปลี่ยนมือที่ดีครับแล้วก็มีแฟดด้วยซึ่งแบบลดค่าร่ายได้เยอะมากนะอาจจะลงฟรีได้เลยนะครับถึงเราจะ flash quick มาก็เถอะเนาะ แล้วก็ตัวของ Abyss Shark อย่างเงี้ยตัวของ Abyss Shark คือตัวที่เราจะเอามาแฟดเหมือนกันนะก็คือแบบ tap ตัวเองทำลาย cost ไม่เกินสี่ติดรัดเขียวปั๊มคออ่าอะไรแบบนี้นะครับหรือถ้าแบบเล่นแบบฟูๆหน่อยนะของ Abyss Shark ก็คือแบบเราจะมี Brave ให้เขาด้วยนะ ถ้าเรามี Brave ให้เขาด้วยเออเราก็อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะถ้าเรามี Brave อ่ะเรา Brave ผมไปไหนผมจะอธิบายเออ Brave ไปไหน อ้าวผมวาง Brave ไปไหนวะ เอออยู่นี่ <laughs> นะครับอ้าวมี Brave ให้เขาด้วยเงี้ยถ้าเราตีไปเราก็จะได้จั่วสามทิ้งสองอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อที่เราจะเปลี่ยนมือของเราเนาะอ่าแล้วแบบอย่างที่บอกนะเห็นปะ deck เราอะปั๊มคอเยอะแล้วนะครับ อืม deck เราปั๊มคอเยอะแล้วนะเมื่อกี้นี้เบียร์ดีมีปั๊มคอ Abyss Shark มีปั๊มคอ อ่าบอซอยมีปั๊มคอทวินเนอร์บิลเกิลมีปั๊มคอเออคือไม่รู้จะปั๊มเยอะไปไหนนะครับปั๊มคอเยอะแล้วนะ deck นี้หลังจากที่เราฟาร์มทุกอย่างมาเปลี่ยนมืออะไรเสร็จสรรพหมดแล้ว นะครับทีนี้ก็มาถึงตัวอย่างของเราบ้างนะเราลงกีด็อกไปเอ้ยเราพูดถึงลิฟซีด้าก่อนเราลงลิฟซีด้าไป ลิฟซีด้า นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าผมมีครบเต็มๆผมก็จะใส่แค่สองใบผมว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่ะสำหรับร่างนี้นะเออถึงมันจะมีสอง gem หรืออะไรก็เหอะแต่แบบพลังมันน้อยอ่ะ ต่อให้ Brave ไปอ่ะต่อให้เรา Brave แล้วอ่ะเออต่อให้เรา Brave อ่ะมันก็หมื่นหกเองอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเออแต่เขาจะบล็อกคือมันอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเนาะมันก็ยังเก่งอยู่แหละเออถ้าเขาจะบล็อกมันหรืออะไรเงี้ยเขาต้องคิดดีๆเหมือนกันว่ามันสอง gem อยู่แล้วด้วยถ้าเรามี Brave ให้มันก็เป็นสาม gem แล้วก็ตีไปนะครับ burst ได้แค่ที่มีสีเดียวกับ gem เซมโบนะครับแล้วก็มีปิด magic แล้วก็รัดเขียวสองนะครับถ้าทำลายสปิริตได้นะเราจะยิงสองเม็ดเนาะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าแบบเออเราจะบล็อกมันไหมอ่ะเราจะบล็อกมันเพื่อให้มันยิงแล้วละสองเม็ดหรือว่าเราจะรับ life ตรงๆไปเลยเออเอ๊ะแต่ถ้าเราบล็อกเราก็เสียสปิริตอะไรแบบเนี้ยเออเขาต้องคิดแล้วนะครับแต่มันส่วนมากมันจะโดน Excel ลั่นได้ใบเนี้ยมันอาจจะตายเพราะ Excel ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวปิดเกมที่แท้ true ของเรานะครับลงมาเลยกับกรีด็อกนะครับผม แล้วถ้าลงกรีด็อกได้โดยมี Support Celebration อยู่ด้วยเนี่ยโคตรเถื่อนนะครับเออเถื่อนจริงๆนะเพราะแบบ double drive ไปตีแล้วก็เลือกเอาเลยอ่ะอ่าเอฟเฟกเทพมันคำรามด้วยนะก็คือท่อซ้ายขวาเป็นอ่าสัตว์สมิงล่างประกอบเนี่ยได้ทิ้งสปิริตอีกใบหนึ่งด้วยนะครับตอนแรกเราได้ทิ้ง magic จากแพลนเดอร์เอฟเฟกของ Support Celebration เราเลือกสปิริตได้ด้วยแล้วเราก็ทิ้ง Excel ไปไปให้หมดก็ได้ครับเพื่อที่จะแบบว่าอ่าเรากัน Excel มาลั่นใส่เราอะไรแบบนี้เนาะเราทิ้งเสร็จเราก็ลุกซึ่งเอฟเฟกต์กีด็อกใช้ได้สามครั้งต่อ turn นะครับเลือกหนึ่งตัวที่ติดเผ่าลุกเนาะเราก็ลุกตัวเองนั่นแหละเออไม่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 มีลุกคนอื่นหรอกจริงๆในเอฟเฟกที่มันบอกว่า turn ละไม่เกินสามครั้งอ่ะมันเนี่ยแหละมันเอามาลุกตัวเองนั่นแหละเออเราก็ลุกไปลุกไปนะครับตีให้มือหมดไปเลยนะครับอืม เราก็ทิ้งการ์ดใบสำคัญสำคัญเขาเอาเนาะมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับ deck เรานะครับเออประมาณนี้นะครับผมมองว่ายังไงกีด็อกนะสำหรับผมนะใน deck นี้นะกีด็อกยังไงก็เก่งกว่าลีฟแบบลีฟล่างนี้ยังไงก็เก่งกว่าสำหรับผมนะ บี พี เยอะทิ้งมือลุกอะไรเงี้ยซึ่งลีฟมันก็เก่งแหละแต่แบบผมว่าเล่นร่าง ultimate มันเถื่อนกว่าว่ะเออผมก็เลยบอกว่าถ้าผมมีเต็มผมก็ใส่แค่สองใบอยู่ดีนะเป็นตัวรองเฉยๆเออ แล้วก็ต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับไอ้การ์ดที่มันถูก limit ใน deck เราเนาะถ้ามันขึ้นมือก็โชคดีไปเราก็อาจจะได้เล่นนะครับทั้งไอตัว เอส อาร์ Hydra แล้วก็เอ่อซากเมืองโบราณใต้สมุทรอะไรประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ deck กรีด็อกในสไตล์ของผมนะครับก็คะแนน deck นี้อยู่ที่ประมาณ แปดคะแนนผมลองไป test มาแล้วถ้าแบบว่าคือ deck อะต้องบอกก่อนว่ามันมีทำลายมันมีปั๊มคออย่างที่บอกไปเนาะมันมีเปลี่ยนมือ มันเหมือนจะดีนะแต่ถ้าแบบเจอไอ deck ที่มันแบบอย่างเช่นเจอสีม่วงเงี้ยถ้าจังหวะเราไม่ดีพอหรือแบบเรายังไม่ทันฟาร์มเลยอ่ะเออ deck เรามันต้องอาศัยเวลาฟาร์มนะมันไม่ใช่ deck เกมเร็วถ้าเราไปเจอ deck เกมเร็วแบบมันถอด core เราหมดแล้วไม่มี core มันใช้ท่าตีหนึ่งสกิดสี่อะไรเงี้ยเราอาจจะแพ้ท่านั้นได้หรือ deck เราอ่ะมันเหมือนมันจะป้องกันการทำลายได้ดีใช่ป่ะเหมือนจะแต่ถ้าเจอ deck บุกแรงๆหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไปเจอ deck ม้าหรืออะไรแบบแล้วเขาเกมไวกว่าเราหรือเจอซาจิโต้อย่างเงี้ยคือแบบเดี้ยงเหมือนกันนะครับผมเออผมให้ไว้สักแปดคะแนนแล้วกันนะสำหรับ deck นี้แต่เก่งครับเก่งเก่งถึงจะจัดรวมกับของเก่าก็เถอะ มันก็ยังเป็นอีก deck หนึ่งที่แบบ list นี้คือมันเล่นง่ายมันเหมือนจะยากนะเพราะเราจัดของเก่ามารวมแต่มันเล่นแต่มันเล่นง่ายเออ มือไม่ค่อยเน่าด้วยนะเพราะว่าสปิริตมันเยอะเอออะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับสำหรับ deck นี้เนาะก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปจัดรวมมาของใหม่นะผมมีการ์ดที่จะแบบแนะนำมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้จบในคลิปเดียวไปเลยเพราะผมอ่ะอย่างที่ผมบอกผมอ่ะพยายามที่จะแบบทำซีรีส์ของเขียวฟ้าล่างประกอบให้มันเสร็จๆเออ อะไรประมาณนี้นะครับมันจะได้ไปทำ deck อื่นกันต่อบ้างเนาะ อ่าจะมีกรีดกีเจตอย่างเงี้ยใส่ได้เพราะแบบเป็นการ์ดภาคใหม่ ทำลาย cost ไม่เกินหกที่เป็น spirit ultimate แล้วก็ถ้าสปิริตเผ่าจักรวรรดิเทพของเราโจมตีอยู่นะเราจะอ่าเขาเรียกว่า cost ของการ์ดใบนี้จะเหลือแค่สี่เองแล้วก็ระหว่าง field นะครับเมื่ออ่าสปิริต ultimate ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดในมือตัวเองหนึ่งใบอ่ามันก็จะไป combo กับกีด็อกคือแบบเราก็พยายามตัดมือเขาให้หมดอะไรอย่างนี้นะซึ่งอ่าต่อไปจะเป็นการ์เนอร์ฮัสกี้อย่างเงี้ยถึงการ์เนอร์ฮัสกี้มันจะไม่ได้อะไรมากมายแต่มันก็ใส่ได้ถ้าไม่มีของเก่าอะไรเงี้ยสามารถใส่มาแทนได้นะครับ ก็ความสามารถ หนึ่ง สอง ที่ช่วง main step ของผู้เล่นทุกคนนะครับ ตัวเองได้รับ gem ฟ้าเพิ่มเม็ดหนึ่งแล้วก็เอฟเฟกต์ burst magic ของผู้เล่นทุกคนนะครับ จะไม่สามารถทำให้เอฟเฟกต์ main flash ของ magic นั้นทำงานได้ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายที่เลเวลสองนะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนำ call จากวายสองเม็ดวางที่ reserve เราอ่าก็จะเป็นตัวแบบตัว trade gem ง่ายๆ ตัวปั๊ม call ง่ายๆ เอาไว้ลงคนอื่นง่ายๆ อะไรแบบนี้นะ หรืออย่างที่บอกครับ ถ้าไม่มีของเก่าหรืออะไรเงี้ยก็ใส่หมูไปเลย จบๆ อืม เอาให้เปิดหาของอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ deck นี้อ่าพูดทีเดียวเลยแล้วกันแต่ยังไม่ได้จัดให้ดูนะ คือ deck มันสามารถจัดรวมนะครับผมจัดรวมกับ Ultimate Leaf Sida ได้ด้วยสำหรับ deck นี้นะ แต่ที่ผมไม่จัดเพราะว่า คือมันจะแย่งงานกันไปหน่อยว่ะผมมองว่าอย่างนั้นคือกีด็อกก็กีด็อกเออสำหรับผมอะเราจะเล่นกีด็อกเป็นหลักเราก็เล่นกีด็อกเออเราไม่ต้องใส่ Ultimate Leaf หรอกอะไรแบบนี้เพราะแบบถ้าเราใช้ Ultimate Leaf อะไรเงี้ยมันจะยุ่งยากในการเล่นเยอะเลยอะถึงมันจะล็อกผลแบบอะไรมาโกงขนาดนั้นแต่แบบจัดรวมกันแล้วมันวุ่นวายเออ ถ้าจะจัดรวมกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งแยกมาเห็นปะยังไม่จบเลยไอซีรีส์เขียวฟ้าเนี่ยเพราะแบบมีคนอยากเห็น Ultimate Leaf Sida รวมกับของใหม่ซึ่งคลิปที่แล้วอ่ะจัดเป็นของเก่าไงอะไรแบบนี้เดี๋ยวแยกให้ดูเป็น part ๆไปแล้วกัน นะฮะท่านผู้ชมรอกันหน่อยแล้วกันนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม ไปเลยกีด็อกโจมตีวู้ฮู้สวัสดีครับบ๊ายบาย